สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและ FC ทุกท่านนะคะ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้มาขอโชคขอลาภกับกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะคะแอดก็ขอครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะคุณผู้ชม ก็สำหรับหมายเลขที่แอดเอาลงไปนะคะ หมายเลข 0 ถึงหมายเลข 9 3 ชุดนะคะ เพื่อจะขอเลขทั้งหมด 3 ตัวนะคะแต่ก็มารอลุ้นกันนะคะว่างวดวันที่ 1 มิถุนายน 2564 จะได้หมายเลขอะไรนะคะสำหรับหมายเลขตัวแรกก็ออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมคือหมายเลข 2 นะคะ เดี๋ยวแอดจะซูมให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆนะคะ ก็มารอลุ้นตัวที่ 2 ไปด้วยกันนะคะ ก็สำหรับหมายเลขตัวที่2นะก็ขึ้นมาแล้วนะคะคุณผู้ชมคือหมายเลข9นะคะและจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ หมายเลขแรกคือหมายเลข2นะคะหมายเลขตัวที่2คือหมายเลข9นะคะ แต่ก็มารอลุ้นตัวที่3ไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชมก็ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะชอบในตัวเลขก็สามารถตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้แอดก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับหมายเลขตัวที่3ก็ออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมคือหมายเลข1นะคะ ก็ได้ครบทั้ง3หมายเลขแล้วนะคะ ก็ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ